โอเคนะครับ เราก็จะมาเป็นวิดีโอที่ 6 นะครับวิดีโอที่ 6 แล้วนะครับคราวนี้บิดงานดูนะครับ ต่อจากวิดีโอที่แล้ว อันนี้ยังโยกได้อยู่นะครับ ลองดูนะครับ ยังโยกได้เห็นไหมครับ โยกได้โอเคเดี๋ยวเราจะทำให้มันไม่โยกไม่ได้นะครับ เราก็ลองดูวิธี mate เราก็ไปหาแกน spindle ตรงนี้นะครับ อยู่นี่มันชื่อ spindle lock โอเคนะครับโอเค เราก็มาดู spindle lock โอเค เปิดสามเหลี่ยมมันออกมา แล้วก็ดูที่ front นะครับ plane ดูซิว่า plane ไหนที่เราจะเอามา mate ได้นะเราเรียกว่าเป็นการ mate plane เรามาดูเราจะเลือก front นะครับทำไมต้องเลือก front เพื่อที่จะบังคับให้ front เนี่ยมันขนานกับตัวเสื้อนะครับ ตัวเสื้อเราถูกซ่อนไปแล้วใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไรครับ เราไปเปิดตัวเสื้อมาเนี่ย base column ตัวนี้เห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เปิดที่ดวงตา show component โอเคนะครับ เราจะ mate front ของเสื้อของแกนเกลียวตัวนี้ให้มันขนานกับผิวด้านเสื้อข้างของเสื้อนะครับ โอเคนะครับ เราก็เริ่ม mate นะครับ mate โอเคครับ เปิดตรงนี้นะ มันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว เปิดที่ โอเค เปิดที่อะไรครับ ตัวนี้นะครับครูคลิก โทษทีครับ เปิดหาให้เจอ หาแกนให้เจอ spindle lock นี่โอเคนะ คลิก spindle lock แล้วก็เปิดสามเหลี่ยม spindle lock ออกนะครับ ไปเลือก front นะครับ ไปเลือก front front มาตรงนี้แล้ว โอเคนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ขอบด้านข้างของเสื้อ มันจะบิดให้เองอัตโนมัติบอก parallel parallel แปลว่าขนานกันนะครับ โอเคนะครับ แต่นะว่า mate ครั้งแรกเสร็จแล้วครูลองโยกดู โยกไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ โอเคครับ โอเค อันนี้เราก็จะมา mate ตรงรูตรงนี้ เราก็ซ่อนไปก่อน นะฮะดวงตา โอเคนะครับ ซ่อนแล้ว ครูก็เริ่มนะครับ insert component นะครับ เอาอะไรมาครับ เอา pin ตัวนี้มานะครับ pin ตัวนี้มาวางใกล้ๆ โอเคครับ โอเค เอามาทีละชิ้น แล้วก็เริ่ม mate ครับ mate mate อะไรครับ mate อะไรครับ mate ผิวทรงกระบอก กับผิวทรงกระบอกอันนี้ ให้มันร่วมศูนย์กัน เห็นไหมครับ มันบอกว่า concentric นะครับ เสร็จเรียบร้อยบิดคราวนี้เราจะให้ผิวนี้ มันสัมผัสกับตัว pin ตรงนี้นะครับ ครูก็ขยายใหญ่ๆนะครับ คลิกผิวนี้ บิด คลิกผิวนี้ โอเค Tangent นะครับ สัมผัสกัน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกไปก่อนครับ เราค่อยๆทำไปทีละ ขั้นตอนนะครับ โอเค ต่อมาครับ เราก็ไป insert component ครับ เอาอะไรมาครับ เอาสปริงนะ เอาสปริง เอาสปริง ครูคลิกสปริงออกไป โอเค โอเคนะครับ คราวนี้เราจะ mate สปริงกับรูตรงนี้ให้มันร่วมศูนย์กันได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เราสังเกตเห็นว่าสปริงเนี่ยมันเป็นทรงกระบอกจริง ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงครับ มันเป็นผิว spiral นะครับ เป็นผิววนวงวงเราต้องอาศัยอะไรมัน mate ครับ อาศัยแกนครับ เราต้องอาศัยแกน เพราะฉะนั้นแกนมันอยู่ไหน เราก็มาดูครับ มาดูครับ มาดูสปริง สปริงอยู่นี่นะครับ สปริงอยู่นี่ เราเปิด นะครับ เปิดไส้มันออกมาดู เปิดท้องมันออกมาดูว่าในท้องของสปริงเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นี่ axis คือตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะ mate ตัว axis ตัวนี้นะครับ กับ ผิวของวงกลมทรงกระบอกมันจึงจะร่วมศูนย์กัน เราก็ mate นะครับ ใช้คำสั่ง mate mate เสร็จเรียบร้อยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็อ่ะไม่เป็นไร เรารู้ตัวที่หนึ่งเราก็คลิกไปเลยครับ ผิวทรงกระบอกอันนี้ แล้วเราก็ไป ตัวที่สอง ไปหาสปริงให้เจอนะครับ ไปหาสปริงให้เจอ ครูเปิดมารอไว้แล้ว ครูก็มาคลิกแกนที่ axis เห็นยังครับ มันวิ่งเข้ามาหาเลยครับ เห็นไหมครับ concentric โอเค รวมศูนย์เสร็จแล้วออกครับ เราทำไปทีละขั้นตอนนะครับ เราไม่เก่งเราไปทำไปทีละขั้นตอน โอเค จับดึงขึ้นดึงลง โอเคนะครับ คราวนี้เราทำยังไงต่อ นะครับ ครูก็จะ mate ครูตัดสปริงให้แล้วเห็นไหมครับ ตัดสปริง ตัดที่ผิวสปริงตรงนี้ กับตรงตูดนะครับ ครูจะให้ผิวสปริงที่ตรงตูดของครูเนี่ยไปสัมผัสกับตัว pin นะครับ จะทำยังไงครับ มันเกะกะไอตัวนี้เกะกะซะเหลือเกิน ง่ายนิดเดียวครูสอนไปแล้วใช่ไหม คลิกหนึ่งที Hide Component ครูก็เริ่มเลยนะครับ mate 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 อะไรครับ mate ผิวนี้ บิดไปกับ mate ผิวสปริงที่ครูตัดเอาไว้ให้มัน coincident กัน โอเคนะครับ เสร็จแล้ว โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วครูก็ ไปเอาอะไรครับ ไปเอา body clamp มา โอเค โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครูก็ไป insert component ต่อครับ ไปเอาอะไรมาครับ สกรูตัวนี้เห็นไหมครับ nut M6 คูณ6โอเค เอามาวางใกล้ๆตรงนี้ โอเคเนาะเอามาเสร็จเรียบร้อยทำง่ายง่ายแล้วครับ mate ครับ mate mate อะไรครับ mate ผิวของน็อต กับผิวของรูให้มาร่วมศูนย์กัน โอเค โอเคนะครับ ดูนะครับ เราดูนะครับ มันยังขึ้นลงได้อยู่ เห็นไหมครับ ทำยังไงเหมือนเดิมครับ ครูก็คลิกหนึ่งที Hide Component ทำยังไงต่อครับ mate ครับ ครูจะสลับไปสลับมานะครับถ้าคนมืออาชีพเขาก็จะไม่สลับอย่างครูนะครับแต่ถือว่าสอนพวกเรานะครับให้ทำอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับเลือกที่ผิวนี้ นะครับ บิดขึ้นไป กับเลือกที่ผิวน็อตให้มัน coincident กัน โอเคนะครับ isometric คราวนี้สกรูเราก็ดูต่อครับสกรูครับในแบบของเราสกรูจะขนานนะครับจะหมุนไปด้านหน้า นะครับสกรูเราจะหมุนไปด้านขนานอย่างนี้ นะครับสกรูเราจะหมุนขนานไปอย่างนี้นะครับขนานอย่างนี้สกรูเราจะไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับในแบบสกรูเราจะอยู่อย่างนี้เพราะนั้นเราก็ทำการ mate อีกเหมือนเดิมครับบอกว่าเอาไงดีมองไปมองมา มองไปมองมาโอเคเดี๋ยวเรา เอาตั้งหลักใหม่นะครับไปเปิด body ขึ้นมานะครับเปิด body ขึ้นมา โอเคนะครับ นะ เมื่อเวลาเราผ่านในแบบเราผ่านแล้วเราจะเห็นร่องครูไปเปิดที่แบบนิดนึง นะครับเพื่อให้เราเห็นภาพพจน์ นะครับเพื่อให้เราเห็นภาพพจน์นะครับMC 3กลุ่ม1โอเคนะครับอันนี้แบบเราเห็นไหมครับแบบของเรา เมื่อเวลาเราผ่าแล้วเห็นไหมครับจะเห็นร่องสกรูอย่างนี้ นะครับเพราะนั้นเราต้องบิดสกรูให้ร่องมันอยู่ตรงด้านหน้านะครับโอเคนะครับ ไปต่อนะไปต่อโอเคเราจะบิดยังไง โอเคนะครับเราจะบิดยังไง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เราก็ไป mate โอเคนะครับ mate บอกว่า ผิวด้านข้างของร่องตรงนี้นะกับผิวเนี้ย มันทำไมครับ มันตั้งฉากสิครับ ถูกไหมฮะมันตั้งฉากสิครับมันต้องตั้งฉากกันสิครับถูกไหมครับ ถูกไหมครับมันต้องตั้งฉากกันโอเคนะครับ หลักการง่ายๆแค่นี้นะครับเราก็ออกจากสเก็ตก่อนเมื่อเราเสร็จแล้วโอเคไหมครับ จริงๆแล้วในแบบมันจะจมลงไปเลยนะแต่ไม่เป็นไรจมไม่จมเราไม่รู้ละ เราได้ประมาณนี้แล้วครูจะลองตัดดูนะครับครูจะลองตัดด้วยวิธีตัดธรรมดา section view ตรงนี้ นะครับโดยตัดเดียวตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตัดนอนตัดขวางตัด plane ไหนนะครับแต่เราจะตัด plane นี้ก็ลองดูตัดดูชั่วคราวนะครับดูชั่วคราว โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะ นะถ้าเราคิดว่าสกรูเรามันสูงเกินไปนะครับเราก็จะไปทำไม ไปตัดไปลดขนาดสกรูลงให้มันสั้น นะครับไปลดขนาดสกรูลงให้สั้น วิธีลดสกรูลงให้สั้น เดี๋ยวครูจะสอนนะครับ วิธีแก้ assembly นะครับ ครูก็ไปเปิด โอเค เอาเท่านี้ก่อน นะครับ เอาเท่านี้ เท่านี้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมาประกอบแล้ว โอเคนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ fixture นะครับ เป็นงานของปวช3ช่างกล กลุ่ม1นะครับ กลุ่ม2ไม่ใช่แบบนี้นะ กลุ่ม2ก็คล้ายๆแบบนี้แต่คนละตัวกันนะครับ เดี๋ยวครูก็จะนะเป็นอันว่า assembly ของเราก็สมบูรณ์แล้วเนาะ เป็นอันว่า assembly ของเราสมบูรณ์ โอ้ โทษทีเหลือตรงนี้อีกรูหนึ่ง เหลือตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับ เหลือตรงนี้อีกรูหนึ่ง เพราะฉะนั้นรูตรงนี้ก็คือ นะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะให้ครูดูก่อนนะครับ โอเคครับ มันมีแบบนี้โทษทีนะโอเค มันมีอย่างนี้นะครับ มีสปริง มีหมุด มีทั้งหมด 3 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นครูทำให้พวกเราดูไปแล้ว 1 จุด เดี๋ยวเราทำกันเองอีก 2 จุดนะครับ โอเคนะครับ